จังหวัดชัยนาทรับมอบเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วและมอบเครื่องควบคุมให้ออกซิเจนอัตราการไหลสูง high flow ให้แก่โรงพยาบาลสัพพยาครับ นายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานรับมอบเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วจำนวน 33 เครื่องและปรอทวัดไข้แบบดิจิตอลจำนวน 13 เครื่องจากวัฒนธรรมจังหวัดที่โรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแห่งที่ 1 ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทได้จัดกิจกรรมจิตอาสารวมใจเพื่อคนทั้งมวลตามโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันในการจัดหาเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วจำนวน 33 เครื่องและปรอทวัดไข้แบบดิจิตอลจำนวน 13 เครื่องเพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์โควิด -19 ในสถานพยาบาลของจังหวัดครับนอกจากนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทหลังเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทร่วมเป็นตัวแทนส่งมอบเครื่องควบคุมให้ออกซิเจนอัตราการไหลสูงหรือ high flow จำนวน 1 เครื่องมูลค่า 200,000 บาทจากเงินบริจาคกองทุนคนมหาดไทยร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วยเหลือประชาชนจากภัยโควิด -19 ให้แก่โรงพยาบาลสัพพยาเพื่อนำไปใช้ช่วยชีวิตผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีภาวะระบบการหายใจล้มเหลวโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทนายอำเภอสัพพยาและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัพพยาร่วมกันรับมอบครับ
แต่ว่าไอ้ตรงจุดต่อมันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันคล้ายๆ